สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ในร้านเบอร์เกอร์ช็อปกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ มีหมวกกุ๊กใส่ไหมอะหมวกกุ๊กอะ หมวกกุ๊กอะหมวกกุ๊กมีปะ หมวกกุ๊กอะ อ๋อเสื้อเชฟใส่เสื้อเชฟก่อนแล้ว เราจะเป็นเชฟ เอาเบอร์เกอร์ เอาเบอร์เกอร์หมูชีสแล้วก็เบคอนค่ะ หมูชีสแล้วก็เบคอนค่ะ เขามีช่วยพี่เพนคิดตังค์หน่อยแล้ว ชีสแล้วก็เบคอน หมูอะหมู อันนั้นแหละเบคอนถูกต้องไหนไหนไหนมีอะไรแล้วบ้างอ่ะมีอะไรแล้วบ้าง หมูชีสเบคอนแล้วก็เอาผักกาดด้วยผักกาดด้วยผักกาดด้วย
แตงกวาไหมคะแตงกวาไหมคะ
แตงกวาแตงกวาเปรี้ยวไม่ชอบค่ะแตงกวาเปรี้ยวไม่ชอบ โอ้เปิดได้จริงด้วยอ่ะ วิว มีตังทอนไหมคะ อุ้ยเบอร์เกอร์ อุ้ยมีตังอุ้ยมีตัง
โดนกองโจรขโมยหมดนะ
ฮะ
มีเด็กเป็นแบบเล่นเป็นกองโจรมาขโมยตังตามวันนี้โต้ไปแล้วเลย
อ๋อฮะ กินทิ้งไปหมดยังน้ำทิ้งน้ำยังโอเคทำเบอร์เกอร์ให้แม่ต่อแล้วเนี่ยพี่เทนทำไว้เนี่ย
อ่า
หนูก็คอยเป็นแคชเชียร์คิดตังค์นะเอาทำเบอร์เกอร์ให้แม่อีกชุดหนึ่งค่ะเมก โอ้นี่เสร็จแล้วก็ต้องมาให้คนกินอยู่ตรงนี้ว้าว เบอร์เกอร์อะไรเนี่ยมีแตงกวาอู้มีหมู มีชีสด้วยโอ้
แม่เอาตังไปจ่าย
อ้าวเอาตังค์จ่ายนี่เราจ่ายตังค่ะรับตังค์ไปนะคะชิ้นละ5 บาทใช่ไหม เก็บตังค์ใส่แล้วก็ปิดเก๊ะนี่ผ่านไปแล้ว1ออเดอร์ เอาเบอร์เกอร์อีก2 ชิ้นค่ะคเมก เอาเบอร์เกอร์อีก2 ชิ้นเอ้ยเอาเฟรนช์ฟรายบ้างเอาเฟรนช์ฟราย มีจานไหมอ่ะมีจานไหม
ไปขายร้านอื่นกันเหนื่อยแล้ว
อ่าฮะเอาเฟรนช์ฟรายเอาแบบพิเศษเลย2 อัน
ยังไม่ได้เล่นปีนป่ายนะเลยจะเล่น
ไหน โอเคได้เฟรนช์ฟรายมาแล้ว ไม่ต้องจ่ายตังค์เหรอให้ฟรีเหรอ คอนเทนต์ค่ะหิวน้ำจังเลยคอนเทนต์สวีทคาเฟ่ ไปชงน้ำให้แม่ เอาสตรอเบอรี่เลมอนสตรอเบอรี่เลมอนค่ะแม่ค่ะ ไหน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  ในตู้นั้นมีอะไรบ้างอ่ะ เก็บของได้ด้วยเหรอ เก็บของได้ด้วยเหรอไหนดูดิ
เอาน้ำแมว
ไหนไหน อุ้ยตรงนั้นมีตู้ด้วยเปิดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยสุดยอดเลย ไหนแอบดูหน่อยมีที่เก็บด้วยเหรอ กดได้ไหมอ่ะกดได้ไหมอ่ะ อ๋อ
จะไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำออกมามีรูให้ใส่ไหม อ๋อไม่มีตรงนี้เป็นที่เก็บแก้ว
ข้างใต้ก็ไม่มี
โอ้ไข่เบอร์เกอร์อ้าวอันนี้กินเสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าที่ก่อนเก็บเข้าที่ก่อนเก็บให้ถูกนะมันมีหลายอย่าง ผัก นี่ ไหนอะเบคอนนะเบคอนนะเก็บยัง ชีสเก็บแล้ว เบคอน อันนี้เป็นหมู เก็บเผื่อด้วยนี่มีเพื่อนมาเล่นไว้เราเก็บเผื่อด้วยว้ายแก้วน่ารักจังเลยอ่ะ แก้วน่ารักจังเลยอ่ะ นี่เขามีเป็นแผนกเก็บกวาด มายังอ่ะน้ำสตรอเบอรี่เลมอนน่ะ มาหรือยังแม่ค้า <laughs> นี่ใส่ได้ไหมลูกใส่ได้ไหมลูก เต็มแล้วเหรอเต็มแล้วเหรอมาไหนแม่ดูมันแข็งโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย <laughs> ยิงเก็บไปทะลักออกมาแล้ว หมูมันล่วงออกมาแล้วอันนี้แผ่นล่างอ่ะแผ่นล่างอยู่ไหน ก็อยู่ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อเก็บจานหน่อยอ๋อนี่เราก็เก็บชีส แล้วนั่นเก็บชีสเข้าไป โอเคอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเหรอ ว้าวสตรอเบอรี่อุ้ย เหมือนมากมีวิปครีมด้วยอุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยอุ้ยมีเลมอนด้วยเฮ้ยของจริง
ข้างล่างมีน้ำแข็งข้างล่างด้วย
ไหนข้างล่างมีน้ำแข็งด้วยเหรอ
ได้
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อันเนี้ย
เนี่ยน้ำแข็งอ่ะ
อันเนี้ย
เลมอน
เลมอนอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ส้ม
ไหน
เนี่ยน้ำแข็ง
ดูน้ำแข็งขอดูวัตถุดิบข้างในหน่อย โอ้ตังมาเก็บแก้เราไปขายของมาเราได้ตังมาโอ้มีน้ำแข็งด้วยโอ้น่ารักสุด ซื้อไปเล่นที่บ้าน <laughs> น่ารักเนาะดูดิส้มชอบเก๊ะอะ เก๊ะเงินโอเพนได้ด้วย
นะ
แม่ขอกินวิปครีมหน่อยนะงำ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 
เนี่ยก ดเป็นตัวเลขได้เลยนะ
ไหนอะ
เนี่ยมีเลขขึ้น
ไม่ขึ้น
เครื่อง
อุ้ยขึ้นจริงขึ้นจริง
อ่า
ไอ้คูณได้จริงปะเนี่ย
อ่า
ต้องใส่ถ่านไว้เหรอ
อ่า
2 คูณเบอร์เกอร์ชิ้นละ50เท่ากับ
สอง
หุยใช้ได้จริง
อ่า
นี่มันเครื่องคิดเลขจำลองเหรอ
อ่าจ้า
โอ้
แม่หนูได้ตังค์
ออฟได้ด้วยอุ้ยโอ้โหเอาแยกตามแบงค์แยกตามแบงค์ ดูให้เลขเหมือนกันอันนี้อะไรแบงค์10แบงค์10เหรียญ10เหรียญเขามี10เหรียญไปเอามาจากไหนอะไปปล้นใครมาลูก
ไปปล้น
เมื่อกี้มีคนปล้นมาปล้นไป
หมูแดง มีคนปล้น
อ๋อมีทุกร้านเลยนี่
มีทุกร้าน
เฮ้ยดีอะน่ารักอะอันนี้อะไรอะอันนี้อะไรอะ
เหรียญบาท
1 บาทไม่1 เหรียญ1 เหรียญ ใบ1 เหรียญอันนี้ใบ5 เหรียญ แหม โหเรามั่งคั่งแล้วร้านเบอร์เกอร์เราขายดีเอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเต็มเลย โอ้โห สุดยอดอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะพ่อ
วิปครีมอ่ะนะฮะ
ฮะ เบอร์เกอร์มีวิปครีมด้วยเหรอ
เรียกมาจากไหน
อันนี้อ่ะ
ไม่รู้มาจากผิดร้านป่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูหน้าปกร้านสิ
ไม่รู้ ก็เบอร์เกอร์ไง
อ๋อสลัดผัก
สลัดเหรอแล้วอันนี้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ถ้ามีน้ำตรงนี้เหมือนกัน
มีมุมน้ำด้วย
คนอะไรได้
กดได้กดได้ไม่มีอะไรออกมาเพราะไม่งั้นจะเละเทะมาก <laughs> เก็บจานก่อนอันนี้อะไรอ่ะจานเหรอ
อ่า
Made in China นะทุกคน
โอ้ยนี่มัน
แตงกวาดอง
ไหนจัดมาหนึ่งเซต
จัดมาหนึ่งเซตได้เลย เอาชั้นล่างก่อนชั้นล่าง
เด็กๆมันหายไปไหน
ฮะ
แม่มันเล่นแล้ว
ชั้นล่างแล้วก็เอาอันนี้แล้วก็เอาชีสก่อนชีส เมื่อกี้สั่งคอนเทนต์ไปอันหนึ่งแล้วคอนเทนต์ทำไอ้นี่
นี่
อันนี้กินได้เหรอมันมันมากเลยนะกินไม่ได้แน่
อ่า นี่
เอาแตงกวาดอง นี่ใส่อันนี้ด้วย
นี่
มะเขือเทศ อ่ะเนี่ยให้หมู
เป็นเบิ้ล
ให้ double cheese
เดอะเบิลชีสเบอร์เกอร์
double cheese burger โอ้โห ถ้าไปซื้อจริงๆต้องหลายบาทแน่เลย ว้าวนี่มันน่ากินมากอ่ะเพื่อนๆเด็กๆหายไปไหนหมด
ดูไม่ได้ แม่งเล่นเองละ
นี่นี่แม่ชอบ อ่ะอันนี้เป็นเซตเล็ก เอาไว้นี่หนึ่งเซตนะคะแล้วก็แก้วเราชอบแก้วอันนี้เราชอบแก้วอันนี้
หายไปไหนหมดแล้ว
แล้วก็ สลัดให้สลัดด้วย
แต่คลิปนี้
เอาตังมาค่ะเอาตังมา
อ่ะ
<laughs> โอเค อันนี้ก็คือ
เราต้องลาไปก่อน
มีเบอร์เกอร์นะคะแบบชุดใหญ่79 บาทนะแล้วก็ บวกกับ เป็นไฟรายนะคิด39พอแล้วก็บวกด้วยสลัดนะคิดแค่39พอนะคะก็จะเท่ากับ157 บาทค่ะจ่ายตังมาค่ะจ่ายตังมาค่ะ อ้าวจ่ายตังเอาจ่ายตังให้ลูกค้าด้วย จ่ายตังให้ลูกค้าเอาลูกค้าทำเป็นจ่ายตังมาเร็ว
ใช่ น่ะ
นี่เราก็เก็บตังค์เก็บตังค์ ปึ๊บปึ๊บรวยเลยตรงนี้รวยเลย
อ้าวกลับมาแล้ว
อ๋อหนูไปซื้ออะไรมาคะ
กินชูชิ
กินชูชิโอเคเรามาเก็บตังค์ เราไปขายซูชิเราไปกินซูชิแล้วเราได้ตังค์มาได้ไง
โอเค
โอเคอ้าวเดี๋ยวไปเล่นตรงอื่นต่อโอเคโอเค